ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 59 ฉางหนิงจำได้ว่าเป็นเสียงของฝานชางอี้ที่กำลังร้องไห้ นางกำลังจะก้าวเข้าไปด้วยขาสั้นของนาง แต่กงซุนหยินก็คว้าข้อเสื้อของนางเอาไว้ นางเงยหน้าขึ้นด้วยความสับสน และเห็นกงซุนหยินทำท่าว่าให้นางเงียบ กงซุนหยินพานางเดินออกไปสองสามก้าว จากนั้นนั่งลงแล้วพูดกับนางว่า ให้พี่สาวเจ้า คุยกับพี่เขยเจ้าสักพักเถิด ฉางหนิงพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ไขมันของเด็กบนใบหน้าของนางหายไปมาก ทำให้ดวงตาของนางดูโตขึ้น นางแทบไม่ได้พูดต่อหน้าคนที่ไม่คุ้นเคย และเห็นได้ชัดว่ากงซุนหยินยังอยู่ประเภทที่ไม่คุ้นเคย กงซุนหยินจำแผนของเซี่ยเจิงได้ และก็ถามนางว่า เด็กน้อย เจ้ายังจำได้หรือไม่ว่าพี่เขยของเจ้า ช่วยชีวิตเจ้าไว้ได้อย่างไร ใบหน้าของฉางหนิงซีดเผือด เมื่อนึกถึงฉากต่อสู้ในคืนฝนตกนั้น มันมืดมน และนางก็หวาดกลัวเกินไป และความทรงจำของนางก็สับสน พยายามคิดเกี่ยวกับมันแล้วตอบว่า คนเลวต้องการฆ่าหนิงเหนียง พี่เขยจึงทุบตีคนเลว กงซุนหยินคิดในใจว่าเด็กน้อยคนนี้ แม้จะถูกพาไปที่สนามรบ แต่นางไม่ได้กลัวจนกลายเป็นคนโง่ เพราะนางมีจิตใจที่มุ่งมั่นพอ นางยังจำรายละเอียดในสนามรบได้บางส่วน เขาลูบผมของฉางหนิงแล้วพูดว่า ไม่ต้องกลัว มันจบแล้ว พี่เขยของเจ้าจับคนเลวได้แล้ว ใบหน้าของฉางหนิงอ่อนลงเล็กน้อย และพยักหน้าอย่างแรงพูดว่า ใช่ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง จับชายเสื้อผ้าของกงซุนหยินแล้วกล่าวว่า พี่เขยของข้าจะตายไหม กงซุนหยินหัวเราะแล้วพูดว่า เด็กน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าหายนะ คงอยู่นับพันปีหมายความว่าอย่างไร ฉางหนิงส่ายศีรษะ กงซุนหยินใช้พัดปิดปากแล้วบอก พี่เขยของเจ้าคงเป็นหายนะในสายตาของคนอื่น เขามีชีวิตที่ยากลำบาก เขาจะตายง่ายขนาดนั้นได้อย่างไร เมื่อรู้ว่าเซี่ยเจิงจะไม่ตาย ฉางหนิงก็รู้สึกโล่งใจ และหันหน้าไปมองม่านอย่างกระตือรือร้น กงซุนหยินถือโอกาสถามว่า พี่สาวของเจ้าและพี่เขย มีความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ ฉางหนิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้า กงซุนหยินไม่ละอายเลย ที่จะพูดคุยกับเด็กๆ และถามต่อว่า มันดีแค่ไหน ฉางหนิงลืมตาโตสีขาวของนางแล้วพูดว่า บิดามารดาจากไปแล้ว หนิงเหนียงจะร้องไห้ต่อหน้าพี่หญิงเมื่อทำผิด และพี่หญิงจะร้องไห้ต่อหน้าพี่เขยเท่านั้น คำพูดเหล่านี้ทำให้กงซุนหยินตกตะลึง ฉางหนิงยังคงนับนิ้วของนาง พวกอันธพาลที่มาที่บ้านเพื่อสร้างความเดือดร้อน พี่เขยของข้าเดินกระเพกกระเพกและขับไล่พวกมันออกไป พี่หญิงของข้าหาเงินด้วยการเชือดหมูแล้วก็ขายหมู ดังนั้นนางจึงซื้อเสื้อผ้าและผ้าผูกผมใหม่ให้พี่เขย เมื่อพี่เขยกินยาและรู้สึกว่ามันขม พี่หญิงก็ซื้อลูกอมให้ด้วย การแสดงออกของกงซุนหยินแปลกมาก ปรากฏว่าสิ่งที่เหล่าเจ้าพูดในเมืองนั้นเป็นความจริง เขาอยากจะถามมากกว่านี้ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกหนาวๆที่แผ่นหลัง ผ่านผ้าม่านหนาทึบ กงซุนหยินพูดกับฉางหนิงเด็ดขาด เด็กน้อย เจ้าอยู่ที่นี่ รอให้พี่สาวของเจ้าออกมา ข้ามีเรื่องอย่างอื่นที่ต้องทำ ดังนั้นข้าไปก่อน หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็ยืนขึ้นและจากไป ภายในกระโจม หลังจากที่ฝันฉางอี้ระบายอารมณ์ที่สะสมในช่วงเวลานี้ ผ่านการร้องไห้นางก็ยืดตัวขึ้นและเช็ดน้ำตาพูดว่า ดูเหมือนว่าข้าจะได้ยินเสียงของฉางหนิง เซียจะได้ยินการเคลื่อนไหวภายนอกกระโจมมานานแล้ว เขาถอนสายตาเย็นชาออกจากประตูกระโจมแล้วพูด นางอยู่ข้างนอก ข้าไม่มีเวลาบอกเจ้าว่านางอยู่ในกองทัพ ตอนเจ้าไปเอาอาหาร ข้าได้ขอให้คนพานางมา ฝานฉางอี้ตกตะลึง และก่อนที่นางจะถามคำถามต่อไป นางก็ได้เปิดม่านแล้วมองออกไป แน่นอนว่าเห็นฉางหนิงนั่งยองๆอยู่บนพื้นไม่ไกล เอามือกุมคางมองไปด้านข้าง และกงซุนหยินที่เพิ่งจากไปเพียงไม่กี่ก้าวเพราะว่ากลัวความผิด ฝานฉางอี้พูดด้วยความประหลาดใจ หนิงเหนียง เมื่อฉางหนิงเห็นฝานฉางอี้ ดวงตาของนางก็เต็มไปด้วยประกาย นางวิ่งเข้ามากอดเอวฝานฉางอี้ด้วยมือ และเรียกนางด้วยเสียงอันดัง พี่หญิง ทันทีที่ทั้งสองคำนี้ตะโกนออกมา น้ำตาในดวงตากลมโตของนางก็ไม่สามารถหยุดได้ร่วงหล่นลงมาทันที ฝานฉางอี้ถามว่าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตามดวงตาของนางจ้องมองไปที่กงซุนหยิน ซึ่งยังออกไปได้ไม่กี่ก้าวโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นดังนั้นแล้วกงซุนหยินก็ไม่สามารถแสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปได้ เขาถอยเท้าครึ่งก้าวโบกพัด แสดงรูปลักษณ์อันสง่างามของเขาอีกครั้ง เด็กคนนี้บังเอิญตกไปอยู่ในเงื้อมือของศัตรู หลังจากได้รับการช่วยเหลือแล้ว นางก็ถูกจัดให้อยู่ในกองทัพชั่วคราว ได้ยินว่านางเป็นน้องสาวภรรยาของเหยียนเจิ้ง ข้าเลยพานางมาที่นี่ ฝานฉางอี้ขอบคุณเขาอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงคุกเข่าลง เพื่อเช็ดน้ำตาให้ฉางหนิง เมื่อมองดูแก้มที่ซูบลงของนาง นางก็รู้สึกเป็นทุกข์และพูดว่า ข้าขอโทษ ก่อนหน้านี้หาเจ้าไม่เจอทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมาน ฉางหนิงส่ายศีรษะ และก็ร้องไห้อยู่บนไหล่ของนาง ฝานฉางอี้กอดฉางหนิง เชิญกงซุนหยินเข้ามานั่งอยู่ในกระโจมสักพัก กงซุนหยินแอบคิดว่าเซี่ยเจิงรู้ว่าเขาอยู่ข้างนอก แต่ตอนนี้มันไม่เหมาะที่จะออกไป ดังนั้นเขาจึงตามเขาไปด้วยกัน หลังจากเข้าไปในกระโจม ฉางหนิงเห็นเซี่ยเจิง เอนกายอยู่โดยมีผ้าพันแผลเปื้อนเลือด พันอยู่รอบตัวเขา นางเม้มริมฝีปากแล้วตะโกนว่า พี่เขย จากนั้นนางก็เช็ดน้ำตาพูดกับฝานฉางอี้ พี่เขยได้รับบาดเจ็บจากคนร้ายเพราะช่วยหนิงเหนียง ฝานฉางอี้หันศีรษะไปมองเซี่ยเจิง เห็นได้ชัดว่าสับสนเล็กน้อย เจ้าบาดเจ็บเพราะช่วยหนิงเหนียงหรือ เซี่ยเจิงยังไม่พร้อมที่จะบอกฝานฉางอี้ทุกอย่างในเวลานี้ เขาเม้มริมฝีปากเล็กน้อย โดยไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร กงซุนหยินผู้ซึ่งมีคารมคมคายมาโดยตลอด รู้ดีว่าคำโกหกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอก เขาปวดศีรษะเมื่อได้ยินฉางหนิงสะอื้น หนิงเหนียงถูกคนร้ายลักพาตัวไป โดยคิดว่าเป็นลูกสาวขุนนางระดับสูง คนเลวถึงกับให้หนิงเหนียงคืนหลังมาแล้วก็ฆ่าคน ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกหนัก ฟ้าก็ร้องเสียงดัง หนิงเหนียงกลัวมาก แล้วหนิงหนิงก็ได้ยินเสียงของพี่เขย หนิงเหนียงจึงตะโกนเรียกพี่เขย เมื่อพี่เขยมาช่วยหนิงเหนียง คนร้ายก็โยนหนิงเหนียงขึ้นไปบนฟ้า เพื่อที่จะทับหนิงเหนียง พี่เขยจึงถูกคนร้ายแทงบาดเจ็บสาหัส เห็นได้ชัดว่านางตกใจมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ใบหน้าของนางซีดเซียว และมือของนางก็จับชายเสื้อของฝานฉางอี้ไว้แน่น ราวกับว่านางได้พบบางสิ่งบางอย่างที่พึ่งพา เพื่อต้านทานความกลัวในคืนนั้น เดิมทีฝานฉางอี้เดาว่าสุยหยวนชิงลักพาตัวฉางหนิง อาจจะเพื่อแก้แค้นเป็นการส่วนตัว แต่นางไม่คาดคิดว่าฉางหนิงจะผ่านอะไรมามากมายขนาดนี้ แค่ฟังคำพูดของฉางหนิง นางก็อยากจะฉีกคนเลวออกจากปากของฉางหนิงออกเป็นชิ้นๆ นางลูบหลังน้องสาวอย่างไม่สบายใจ พูดปลอบใจ หนิงเหนียงไม่ต้องกลัว ทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ในใจของนางมีความสงสัยอยู่บ้าง ว่าจู่ๆฉางหนิงก็ถูกเข้าใจผิด ว่าเป็นบุตรสาวของขุนนางระดับสูงได้อย่างไร ฉางหนิงรู้สึกสบายใจเมื่อเห็นฝานฉางอี้ นางจำได้ว่าเมื่อนางถูกพาตัวไป อีเป่าเอ๋อเข้าคว้าเสื้อผ้าของนางเอาไว้ ปฏิเสธที่จะปล่อย เพื่อปกป้องนาง และบ่าวรับใช้มาลากเขาออกไป เล็บหลายเล็บของเขาถูกฉีก แต่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ นางระงับอาการตาแดง เป่าเอ๋อก็อยู่ที่นั่นด้วย พี่หญิง ท่านช่วยเป่าเอ๋อท่านแม่ของเขาได้หรือไม่ ฝานฉางอี้พูดอย่างสับสน เจ้าหมายถึงเจ้าของร้านอี้ และก็เป่าเอ๋อหรือ ฉางหนิงก็พยักหน้า ฝานฉางอี้ถามว่า เจ้าของร้านอี้และเป่าเอ๋อไม่ได้ไปที่เจียงหนานหรือ เจ้าเห็นพวกเขาที่ไหน ฉางหนิงสะอื้นและตอบว่า เป่าเอ๋อท่านแม่ของเขาก็ถูกคนเลวขังอยู่ที่นั่น เช่นเดียวกันหนิงเหนียง กงซุนหยินไม่รู้ว่าสองแม่ลูกอี้เฉียนเฉียนเป็นใคร และเขาก็ดูสับสน อย่างไรก็ตามเซี่ยเจิงรู้ว่าฉางหนิงอยู่ในมือของซุยหยวนชิง เมื่อนางถูกลักพาตัวไป สีหน้าของเขาก็มืดมนเล็กน้อย เจ้าของร้านคนนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับจวนฉางซินอองหรือ ฝานฉางอี้คิดอย่างตรงไปตรงมา แล้วพูดด้วยความสับสน เป็นไปได้ไหมที่เจ้าของร้านอี้และเป่าเอ๋อจะถูกเข้าใจผิด ว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวของขุนนางระดับสูงบางคนเช่นกัน นางมองไปที่กงซุนหยิน ไต่เท้าท่านนี้ข้าขอถามท่านหน่อยได้หรือไม่ว่าน้องสาวของข้าถูกเข้าใจผิดว่าเป็นบุตรสาวของขุนนางระดับสูงและถูกลักพาตัวไปได้อย่างไร กงซุนหยินเหลือบมองเซี่ยเจิง หลังจากภัยพิบัติในอำเภอชิงผิง ที่พักที่มีคนทอดชีวิตได้อาศัยอยู่ชั่วคราวในเมืองจี้โจวนั้น เป็นของทางการ เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น ดูเหมือนว่าข้อมูลข่าวกรองที่ได้รับมาจะผิดพลาดทำให้พวกกบฏลักพาตัวน้องสาวของเจ้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ คำตอบนี้ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ฝ่ายช้างอี้ยังคงรู้สึกแปลกเล็กน้อย เมื่อนางนึกถึงภาพวาดที่หายไปในบ้าน กงซุนหยินพูดขึ้นว่า กองทัพเต็มไปด้วยคนหยาบที่ไม่เก่งในการดูแลเด็ก เราได้สถานที่ที่ให้แม่นางฝานอาศัยอยู่ข้างๆ แม่นางฝานสามารถพาน้องสาวของเจ้า ไปพักที่นั่นได้ก่อน ฝานฉางอี้พุ่งพบน้องสาวของนาง และแน่นอนว่านางมีคำถามมากมายที่จะถาม นางเหลือบมองเซี่ยเจิง ที่นอนอยู่บนเตียงและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็พักผ่อนให้สบายก่อน ข้าจะพาฉางหนิงไปพัก หลังจากที่อาการไข้ของฉางหนิงลดลง นางก็มาพักที่พักของกงซุนหยิน สภาพบนภูเขานั้นยากลำบาก และทหารก็เป็นกลุ่มคนหยาบๆ ไม่มีใครเก่งในการดูแลเด็ก พวกเขาแค่พยายามเกลี้ยกล่อมฉางหนิงเท่านั้น ทั้งกินข้าวล้างหน้าและอื่นๆ ฉางหนิงยังสามารถทำเองได้ แต่สำหรับการมัดผมของนาง ปมบนศีรษะของนางกลายเป็นรังนกไปนานแล้วทันทีที่ฝานฉางอี้ออกไป เซียเจิงก็พูดกับกงซุนหยิน ใช้ไห่ตงชิง ส่งข่าวถึงเหยียนโจวแล้วบอกให้พวกเขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่ลูกแซ่อี้ที่อยู่ในจวนของฉางซินอ๋อง กงซุนหยินถามด้วยความสับสน แม่ลูกอี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ เจียเจิงกล่าวว่า เมื่อข้าเห็นเด็กคนนั้นครั้งแรก ข้ารู้สึกว่าเขาค่อนข้างคล้ายกับชายที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรในปัจจุบัน กงซุนหยินสะดุ้งฉางนั้นขมวดคิ้วและพูดว่า เจ้าสงสัยว่าเขาเป็นสายเลือดมังกรหรือ ผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรในวันนี้ก็คือโอรสองค์เล็กของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับไปแล้ว ตอนที่เขาขึ้นครองราชย์นั้น มีอายุเพียง8 ชันษาเท่านั้น บัลลังก์ตกอยู่กับเขาเพียงเพราะเว่ยเหยียนเลือกให้เขาเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิด แต่ตอนนี้ฮ่องเต้หุ่นเชิดเติบโตขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากราชคูลีและพรรคพวกของเขา เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เขาจะโค่นล้มเว่ยเหยียน และนำอำนาจของฮ่องเต้กลับคืนมา อย่างไรก็ตาม ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลม สามารถเห็นได้ว่าแม้แต่ฮ่องเต้จะใช้อิทธิพลของราชคูลีเพื่อโค่นล้มเว่ยเหยียน แต่พรรคพวกสกุลหลี่ก็จะกลายเป็นพรรคพวกสกุลเว่ยคนต่อไปในราชสำนัก อำนาจของฮ่องเต้ต้าอิน ถูกบดบังโดยตระกูลที่มีอำนาจมานานแล้ว แม้ว่าการสอบหน้าพระที่นั่งจะถูกนำมาใช้ แต่ตำแหน่งที่ครอบครอง โดยครอบครัวที่ยากจนในราชสำนักนั้น น้อยเกินไป นอกจากนี้ชายที่อยู่บนบัลลังก์มังกร ดูเหมือนจะไม่ใช่ฮ่องเต้ของแว่นแคว้นจริง ๆ เขาขี้ขลาดต่อหน้าขุนนางที่มีอำนาจ และหงุดหงิดฉุนเฉียวต่อหน้าคนในวังทำให้เขายากที่จะดำรงตำแหน่งใหญ่ เจียเจิงกล่าวว่า พ่อค้าแซ่เจ้าทำงานให้กับพนัดดาที่สิ้นพระชนม์ในตำหนักตงกง ก่อนหน้าที่ข้าอยู่ที่อำเภอชิงผิงข้าพบว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้กับบ้านของเจ้าของร้านอี้ ถ้าพนัดดายังมีพระชนชีพอยู่จริง ๆ บางทีเราอาจค้นพบบางสิ่งผ่านทางแม่ลูกแซ่อี้ กงซุนหยินพูดทันที ข้าจะไปส่งจดหมายทันที หากแม่ลูกแซ่อี้เกี่ยวข้องกับพนัดดา การที่พวกเขาอยู่ในจวนฉางซินอ๋อง บางทีอาจเป็นเพราะฉางซินอ๋องจับกลุ่มพวกเขาเพื่อข่มขู่พนัดดา เขาเกือบจะออกไปจากประตูกระโจมแล้ว แต่หันกลับไปมองเห็นเซี่ยเจิง จิวเหิง ถ้าพนัดดายังมีชีวิตอยู่จริง ๆ เจ้าจะ สนับสนุนเลือดขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อหรือไม่ หลังจากที่ชายบนบัลลังก์มังกรรู้ว่าเซี่ยเจิงและเว่ยเหยียนหันหลังให้กัน เขาต้องการเอาชนะใจเซี่ยเจิง โดยการแต่งงานกับองค์หญิง อย่างไรก็ตามเซี่ยเจิงยังอยู่ทางซีเป่ย ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสนใจประโคมข่าวในเมืองหลวงมากเกินไป แต่ความคิดของฮ่องเต้นั้นยากต่อการคาดเดามาตั้งแต่สมัยโบราณ แม้ว่าชายบนบัลลังก์มังกรได้บอกไว้กับเซี่ยเจิงแล้วว่า หลังจากที่เว่ยเหยียนถูกโค่นล้ม ตำแหน่งของเว่ยเหยียนจะเป็นของเขา แต่เมื่อถึงเวลานั้นใครจะสามารถบอกได้ว่าเซี่ยเจิง จะเป็นคนต่อไปที่เขาต้องการจะกำจัดหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นราชคูลียังอยู่ในตำแหน่งสูงสุดที่เคียงข้างฮ่องเต้มานาน ในแง่ความถูกต้องสายเลือดขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อมีคุณสมบัติมากกว่าใครๆในราชวงศ์ปัจจุบันที่จะนั่งบนบัลลังก์มังกรได้ เมื่อมองย้อนกลับไปเซี่ยเจิงพนัดดาต่างก็มีศัตรูร่วมกันในสงครามจินโจวดังนั้นพวกเขาจึงเหมาะสมในการสร้างพันธมิตร มีความเงียบงันในกระโจมเป็นเวลานาน ก่อนที่เสียงเย็นชาของเซี่ยเจิงจะดังขึ้น เจ้าคิดว่าฮ่องเต้ปฏิบัติต่อเว่ยเหยียนอย่างไร ด้วยประโยคเดียวกงซุนหยินก็ตระหนักถึงประเด็นสำคัญ เว่ยเหยียนสนับสนุนชายบนบัลลังก์มังกรด้วยมือเดียว แม้ว่าเดิมทีเขาต้องการให้เขาเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิด แต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เว่ยเหยียนเป็นผู้สนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดของชายบนบัลลังก์มังกร หากเซี่ยเจิงสนับสนุนพนัดดา ให้เขานั่งบนบัลลังก์มังกรได้สำเร็จ มันก็จะไม่ต่างจากความเมตตาที่เว่ยเหยียนมีต่อชายบนบัลลังก์มังกร เขามีอำนาจทางทหารอยู่แล้ว ถ้าพนัดดาขึ้นครองบัลลังก์เขาจะได้รางวัลอะไร หากไม่มีรางวัลที่เหมาะสม แต่มีความสงสัยและความระแวดระวังเพิ่มขึ้นทุกวันล่ะ กงซุนหยินคิดในมุมของเซี่ยเจิง และคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้น จู่ๆก็ขมวดคิ้วและพูดว่า ในที่สุด ข้าก็ค้นพบว่าในสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้า ไม่ว่าใครจะนั่งบนบัลลังก์หากพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะใจเจ้าก่อน เมื่อทุกอย่างสำเร็จ และเมื่อฝุ่นจางลงแล้วแน่นอนว่า เจ้าจะเป็นคนแรกที่ถูกกำจัด เซี่ยเจิงยังคงเงียบ กงซุนหยินเดินถอยหลังไปสองสามก้าวอย่างหดหู่นั่งลงตรงข้ามกับเซี่ยเจิง บอกข้ามาตามตรง เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ หากเจ้าไม่มีคิดหาทางออกสำหรับตนเอง ข้าจะได้คิดหาทางออกให้ตนเองเสียก่อน จะได้ไม่เดือดร้อนภายหลัง พลบค่ำแล้วเซี่ยเจิง มองไปที่แสงลิบหรี่ในกระโจมแล้วพูดว่า ทางซีเปยอยู่ในความสับสนวุ่นวาย บ้าน10หลังว่างเปล่า กระดูกของคนบริสุทธิ์ถูกฝังอยู่ในทรายเหลือง วันนี้ต้าอินยังไม่พร้อมที่จะจัดระบบใหม่ เพียงแค่เรื่องการรบกับชาวเป่ยเจีย และสงครามภายในเพิ่มเติม ความปรารถนาและความเห็นแก่ตัว เห็นได้ชัดว่าเขาดูถูกพฤติกรรมของฉางซินอ๋อง กงซุนหยินเลิกคิ้ว เจ้าอยากเป็นขุนนางผู้ภักดีไหม เซียเจียงเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ เจ้าไม่รู้หรือว่าสำหรับคนอย่างข้า ควรจะเรียกว่าขุนนางที่มีอำนาจไม่ใช่หรือ กงซุนหยินสำทับและพูดว่า ท่านขุนนางที่มีอำนาจ ตอนนี้เจ้าควรคิดก่อนว่าจะแก้ปัญหาที่ปิดล้อมในปัจจุบันได้อย่างไร เซียเจิงถาม อาหารบนภูเขาเพียงพอสำหรับอยู่ได้นานแค่ไหน กงซุนหยินกล่าวว่า กินอิ่มก็เพียงพอสำหรับครึ่งเดือนผสมกับผักป่าเพื่อทำโจ๊กอยู่ได้1 เดือน เซียเจิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ซุยหยวนชิงยังคงอยู่ในมือของเรา ภูมิทัศน์บนภูเขานั้นซับซ้อน ฉางซินอ่องล้อมรอบเราโดยไม่โจมตี เขาเพียงต้องการกำจัดและดักจับเราบนภูเขา หากพวกเขาขาดเสบียงอาหาร พวกเขาจะไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีก กงซุนหยินตกใจ เจ้ามุ่งเป้าไปที่เสบียงอาหารของฉางซินอ๋องหรือ หลังจากที่ฝ่าฉางอี้พาฉางหนิงไปที่กระโจม ที่กงซุนหยินจัดเอาไว้ให้พี่น้องสองคน นางก็ตักน้ำมานำมาล้างหน้าให้กับฉางหนิง ขณะที่ล้างหน้าให้ฉางหนิงนางก็ถามว่าหนิงเหนียงยังจำได้ไหมว่าถูกลักพาตัวไปได้อย่างไร ฉางหนิงประสานนิ้ว นึกอย่างระมัดระวัง พี่หญิงซ่อนเราเอาไว้ในบ่อน้ำใต้ดิน ต่อมาป้าเจ้าพาหนิงเหนียงหนีไประหว่างทางพวกเราพบเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งส่งพวกเราไปยังที่พักป้าเจ้าบอกว่าเป็นเมืองจี้โจวพวกเราปลอดภัยแล้ว ฝานฉางอี้ได้ยินว่าที่พักที่ฉางหนิงพูดถึงนั้น เป็นที่พักที่ทางการจี้โจวจัดเตรียมเอาไว้ให้ชั่วคราว จึงถามอย่างรวดเร็วว่า จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ฉางหนิงยังคงกลัวเล็กน้อย เมื่อนางคิดว่านางถูกลักพาตัวไปจากที่พัก ดวงตาของนางก็แดงก่ำขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นไฟก็ไหม้ มีคนร้ายบางคน มาแทงป้าเจ้า มัดหนิงเหนียง ปิดปากหนิงเหนียงจับลงในหีบ แล้วก็พาออกไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นางก็อดไม่ได้จะร้องไห้ พี่หญิงป้าเจ้าเสียเลือดมากป้าเจ้าตายแล้วหรือยัง ฝานฉางอี้ตบหลังนางแล้วปลอบโยนป้าเจ้าสบายดีป้าเจ้ายังอยู่ที่จี้โจวเจ้าจะได้เจอนางเมื่อกลับไปที่จี้โจวจากนั้นฉางหนิงก็หยุดร้องไห้ ฝานฉางอี้ถามนางว่า พวกอันธพาลจับฉางหนิงเอาไว้ในหีบ แล้วก็พาออกจากเมืองด้วยรถม้าหรือ ฉางหนิงพยักหน้าและกล่าวเสริมว่า ตอนที่หนิงเหนียงถูกปล่อยตัว ก็มีภูเขาเต็มไปหมด พวกเขาทิ้งหีบและรถม้าเอาไว้ จากนั้นก็อุ้มหนิงเหนียงขึ้นหลังม้า แล้วก็มาถึงบ้านหลังใหญ่ พวกเขาขังหนิงเหนียงเอาไว้ในห้องมืด หลังจากนั้นหลายวัน หมัวหมัวที่ดุร้ายก็พาหนิงเหนียงออกไปเล่นกับเป่าเอ๋อ ฝานฉางอี้งุนงงเล็กน้อย เป่าเอ๋อถูกขังเหมือนเจ้าไม่ใช่หรือ ฉางหนิงคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า เขาถูกขังไว้ แต่หมัวหมัวและสาวใช้ที่ดุร้ายเหล่านั้นเกลี้ยกล่อมให้เป่าเอ๋อเล่น พวกเขาเรียกเป่าเอ๋อว่าคุณชายน้อย แต่เป่าเอ๋อไม่สนใจพวกเขา เป่าเอ๋อกล่าวว่ามีคนเลวคนหนึ่งจับท่านแม่ของเขาขังเอาไว้ และเขาจะสามารถพบท่านแม่ของเขาได้อีกครั้งหากเขาเชื่อฟัง ยิ่งฝานฉางอี้ฟังมากเท่าใดนางก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้น การขังที่ฉางหนิงเล่าให้ฟังนั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นการกักขัง ยิ่งไปกว่านั้นคนรับใช้เหล่านั้นยังเรียกเปาเอ๋อว่าคุณชายน้อย เป็นไปได้ไหมว่าสามีของอี้เฉียนเฉียนจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น แม้ว่าฝานฉางอี้ไม่ค่อยฉลาด แต่นางก็ยังรู้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มกบฏ ดังนั้นนางเกรงว่ามันจะไม่ง่าย ฉางหนิงเงยหน้าขึ้นถามฝานฉางอี้ พี่หญิง หลังจากพี่เขยหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เราจะไปช่วยเปาเอ๋อและท่านป้าอี้ด้วยกันไหม ฝานฉางอี้กล่าวว่า เมื่อเราลงจากภูเขาแล้วข้าจะไปที่ชงโจวเพื่อสืบข่าว ฉางหนิงกลับมามีความสุขอีกครั้ง ฝานฉางอี้สังเกตเห็นบางสิ่งที่ผูกด้วยด้ายสีแดงรอบคอของนางจึงถามว่า นี่คืออะไรหรือ ฉางหนิงหยิบจี้หยกหมูตัวน้อยที่ละเอียดอ่อนออกมานางพูดว่า เป่าเอ๋อมอบให้ข้าก่อนที่ข้าจะถูกพามาที่นี่ อันที่เขาให้ข้าครั้งสุดท้ายนั้นถูกเก็บเอาไว้ที่บ้าน แต่เขาบอกว่าเขาเก็บตั๊กแตนสานของข้าเอาไว้ตลอด เขาจึงให้จี้หมูน้อยนี้กับข้าอีกครั้ง และบอกให้ข้าสวมมันเอาไว้ตลอดเวลา จี้หยกที่เขาเคยให้ก่อนหน้านี้ใหญ่ไปหน่อย มีรูปร่างเหมือนกุญแจหยก เป็นเรื่องปกติที่อี้เป่าเอ๋อจะแขวนมันเอาไว้นอกเสื้อผ้าของเขา แต่ถ้าฉางหนิงแขวนมันเอาไว้นอกเสื้อผ้าของนาง มันก็จะดูโอ้อวดไปหน่อย มันกระตุ้นความอิจฉาของผู้คน และกลัวว่าฉางหนิงจะบังเอิญทำจี้หยกตกแตก ขณะเล่นกับเด็กๆในตรอก ดังนั้นฝ่ายฉางอี้จึงให้ฉางหนิงเก็บเอาไว้ที่บ้าน นางหยิบจี้หยกหมูตัวน้อยขึ้นมาดูอย่างระมัดระวัง แม้ว่านางไม่เข้าใจเรื่องหยก แต่นางก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าพื้นผิวของจี้หยกนี้ อุ่นกว่าหยกครั้งก่อน นางคิดว่ามันมีราคามาก นอกจากนี้ยังดูเหมือนเป็นสมบัติที่ทำขึ้นเป็นพิเศษ ฝ่ายฉางอี้เดาว่านี่เป็นของขวัญที่อี้เฉียนเฉียนอาจจะได้เตรียมเอาสำหรับอี้เปาเอ๋อสำหรับเหตุผลที่แกะสลักเป็นรูปหมู เมื่อเห็นว่าอี้เปาเอ๋ออายุใกล้เคียงกับฉางหนิง หรือว่าเขาอาจจะเกิดปีหมูเช่นเดียวกับฉางหนิง นางรู้สึกว่าความหมายของจี้หยกนี้อาจมีความสำคัญต่ออี้เปาเอ๋อมากกว่าจี้หยกชิ้นก่อน เด็กทั้งสองได้พบกันกับเพื่อนเก่าในแปลกที่ และพวกเขามีเพียงกันและกัน ฝานฉางอี้ช่วยฉางหนิง ยัดจี้หยกเอาไว้ในคอเสื้อของนางแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถสวมใส่มันเอาไว้ก่อนได้ ห้ามทำมันหาย หลังจากที่ช่วยเป่าเอ๋อและแม่ของเขาสำเร็จแล้ว เจ้าค่อยคืนหยกนี้ให้กับเป่าเอ๋อ ของขวัญนั้นล้ำค่าเกินไป และเป่าเอ๋อก็ยังเด็กอยู่ ดังนั้นเราจึงรับไว้ไม่ได้ เจ้าเข้าใจหรือไม่ ฉางหนิงพยักหน้า เหมือนครั้งที่แล้ว ถ้าป้าอี้ยอมยกให้หนิงเหนียง ก็รับไว้ได้ใช่หรือไม่ ฝานฉางอี้ยิ้ม ลูบศีรษะของนาง ใช่แล้ว คืนนี้ฉางหนิงนอนไม่หลับทั้งคืน นางอยู่ข้างๆฝานฉางอี้ และหาวหลังจากคุยกันได้ไม่นาน ฝานฉางอี้พาฉางหนิงเข้านอน และเมื่อคิดว่าเมื่อนางเห็นเหยียนเจิ้งเมื่อตอนกลางวันคราบเลือดบนร่างกายเขายังไม่ถูกเช็ดออก ดังนั้นนางจึงหยิบอ่างน้ำไปที่กระโจมของเขา เขาเป็นคนสะอาดมาโดยตลอด หากเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ เขาคงทนไม่ได้กับกลิ่นของยาที่ตกค้างบนร่างกายของเขาอย่างแน่นอน เมื่อฝ่ายช้างอี้เดินผ่านไป กระโจมของเซี่ยจงยังคงไม่ดับไฟ นางไม่รู้ว่ามีทหารได้รับบาดเจ็บรายใหม่ ถูกย้ายไปยังกระโจมทหารหลังจากที่นางออกไปแล้วหรือไม่ ดังนั้นนางจึงตะโกนอยู่หน้าประตู เหยียนเจิ้ง เจ้าหลับอยู่หรือเปล่า ยังไม่หลับ มีเสียงเข้มดังมาจากข้างใน
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ